เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมอ่าฮะคุณซีโร่ถามมานะครับสามารถถามมาได้นะครับผมเหรียญไหนที่คุณไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในเหรียญนะครับผมส่งข้อความมาถามได้นะผมจะรีบตอบให้นะครับบางคำถามที่มันหลบมุมไปนะผมผมต้องขอโทษจริงๆนะเพราะบางทีผม ผมจำไม่ได้จริงนะ แล้วบางคำถามมันก็ list ไล่นะครับผมคือเราไม่เห็นหัวข้อคำถามนะครับผม บางทีไม่เห็นหัวข้อคำถามนะต้องขออภัยด้วยนะครับผม คุณซีโร่ถามว่า Dark Frontier มีอนาคตไหมครับพอจะสรุปแนวโน้มประสบการณ์ของพี่ได้ไหมครับ เราไม่อวยเหรียญนะครับผม นี่ขนาดไม่อวยเหรียญนะเนี่ยยังเปลี่ยนหน้าตัวเองเป็น fix token ไปแล้ว เอ่อ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เขาถามถึงอะไร Dark Frontier อืมไม่มีใน ไอ้นี่เราไปดูในไหนดีเนาะ เอาอย่างนี้นี่หว่าอ๋อแสดงว่าตัวนี้มันไม่ขึ้นคือถ้าคุณจะเข้าไปดูจริงๆนะคุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปดูในไอตัว CoinMarketCap CoinGecko ก็ได้นะจริงๆมันมีอีกหลากหลายอันนะครับผมที่คุณสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมคือราคา ดูได้หลายอันน่ะจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยซีเรียสนะเรื่องพวกนี้ Dark Frontier นะครับผมตัว Dark นะ อย่างแรกคือ Audit ยังไม่ผ่านนะครับผม Polka Funder Red Kite นะครับอ่าโอ้ Polkadot กับไอตัว Red Kite เป็นคนไอนี่มา ราคาเหรียญมาดูร่วงแปลกๆจังเลย มีช่วงเวลาปั๊มขึ้นมาช่วงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ราคาเหรียญจุดสูงสุดที่หนึ่งเดี๋ยวนะเท่าไหร่วะ หนึ่งจุดเจ็ด เหรอ ใช่ไหม หนึ่งจุดเจ็ดหก ดอลลาร์นะครับผมราคาปัจจุบันนี้ร่วงมา ศูนย์จุดเจ็ด นะถามว่าจะร่วงอีกไหมผมมองว่าแนวโน้มมีโอกาส ยังต้องรอตรงจุดเนี้ยเดี๋ยวมันจะถ้าขึ้นนะครับมันก็จะขึ้นนะถ้ามันลงก็จะลงนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิดคือ ส่วนกราฟตรงเนี้ย ผมไม่ได้ขออภัยนะครับผมไม่ได้ใช้ตัวที่ผมวงได้นะ เดี๋ยวนะมันมีอะไรที่มันเอาไปวงได้บ้างวะในตัวโครม เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมทำคลิปหน้าค่อยว่ากัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปากกาโครม เอ่อปากกาในข้อความสำหรับ Google Chrome นะนี่ง่าย มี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 ส่วนขยายมีส่วนขยาย ปากกาเน้นข้อความ Google Chrome ใช่ปะวะไม่น่าใช่ปะวะ ใช้ซอฟต์แวร์ให้มีให้เลือกเว็บ Highlighter เอ่อ เป็นยังไงดอ อันนี้ไม่เกี่ยวข้องนะครับผมขออนุญาตนะ ผมเข้ามาดูก่อนเพราะเผื่อแบบ มันใช้ได้นะครับผมผมจะได้เอามาใช้ มันเป็น list ข้อความป่าวะ ไม่น่าใช่ตัวนี้ ผมอยากได้ส่วนขยายที่เป็นปากกานะครับ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ <laughs> เอามาเอามาโหลด เอามาโหลดช่วงเวลานี้เลยทีเดียวเชียว เพราะคุณลุนช่อง pen yellow C pen connect to brand letter and pen Hello Kitty C three เดี๋ยวนะมันวงได้ปะวะ มันวงไม่ได้แน่ๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขอลอง ขอลองหน่อย ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตลองนะฮะ กลับไปที่หน้าเดิมก่อน ปึ๊บแป๊บปึ๊บแป๊บ Yellow Highlight คุณสามารถ donate ได้นะครับ เดี๋ยวนะ Yellow Highlight มัน โอ้ ไม่ได้นี่หว่า ไม่เป็นไร เศร้าหน่อยๆ เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> คือ เดี๋ยวนะ ขอกลับไปก่อน ไอตัวนี้ก่อน เอาหาย <laughs> เดี๋ยวหาย หายไปไหน อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่ คือถ้าเราดูตัวกราฟขยายกราฟหน่อยนะครับผม เราดูรูปแบบการขึ้นลงของกราฟนะ เราจะคิดคิดถึงความเปรียบเทียบได้นะครับผมว่ามีโอกาสไหมที่มันจะขึ้นไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็ลงนะครับผม ซึ่งตอนนี้กราฟมันมีทำเส้นนะคล้ายคล้ายคลึงนะเขาจุดนี้อยู่นะครับผม ซึ่งมันมีโอกาสจะลงไหมผมตอบได้นะว่ามันมีโอกาสลงนะครับผม แล้วโอกาสจะลงไปถึง ศูนย์จุดห้า ไหมมีโอกาสนะ เพราะว่า อย่างแรกคือเกมยังไม่ออกมานะครับผม อย่างที่สองคือ มันอยู่ในเกม Starter นะเกม Starter เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับผมที่ ผมผมชอบอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าเกม Starter มันมีรูปแบบที่ดีอย่างหนึ่งก็คือมันมี ไอ จี โอ เยอะดีนะครับผมแล้วก็ตัว โอ้แท็บแฟนตาซีออกไอตัวนี้ก่อนแล้วเนี่ย ออก ไอ จี โอ ของอันนี้ก่อน คือมันขึ้นอยู่กับคุณชอบเกมนะครับผมแล้วก็เกมพวกนี้เนี่ยมันสามารถจะอยู่ในส่วนไหนก็ได้นะครับผมที่เป็นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นนะ สมมุติถ้าพวกคุณจะเข้าไปในส่วนของ ไอ จี โอ พวกนี้ใช่ไหมครับ คุณจะไปต้อง stake นะฮะ stake นะครับผมตัวเกม แอล พี stake ไว้นะครับ เพื่อจะ มีส่วนนะครับผมจะได้ ขออภัยครับ มีส่วนที่เข้าไปได้ในเกมนะครับผมซึ่ง อัตรานี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูแฮะมันต้องใช้เท่าไหร่วะ Liquidity ในตัว Pancakes อืมอ๋อใช้เค้ก Liquidity ได้นะครับผมขอดูเลเวลหน่อย เจ็ดร้อยห้าสิบ คุณจะได้ลอตเตอรี่เอ่ หนึ่งใบ ถ้าเป็น ห้าพัน เกมคุณจะได้การันตี layer หนึ่ง layer สอง layer โอ้ Legendary ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปัจจุบันนี้คุ้มไหมที่จะซื้อนะครับ ผมมองว่า อืม แพงไปหน่อยนะครับผม ถ้าระดับแบบคุณจะลงทุน เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เนี่ย คุณไปลงทุนใน Polkadot ก็ได้ครับผม เปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยกว่านิดหน่อย แต่ได้ตัวสองใบนะ แล้วแต่คุณอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผม แล้วแต่ความชอบของคุณนะครับผม อ่าฮะ ไอตัวนี้ผมเคยดูให้แล้วนะครับ ผมบอกไปแล้วนะในครั้งก่อนใน Dark forntiers นะครับผมก็คืออย่างแรกก็คือมันยังไม่มี audit ออกมานะครับ คือผมอยากจะ คือต่อให้มันน่าน่าเล่นขนาดไหนก็ตามนะ ถึงตัวที่ผมที่เข้าไปประมูลซื้อแข่งกับชาวบ้านเขานะครับ แล้วซื้อแพ้นะครับผม ก็ คือผมอยากเน้นย้ำเสมอนะว่าตัวเกมอ่ะไม่ว่าจะน่าเล่นขนาดไหนก็ตาม ตัวเกมมี Adult Maker ตัว แอล ดี Game Starter วี ซี หรือ Hello Capital นะครับผม คือระดับโลกมาร่วมกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกเกมมันจะสำเร็จรุ่งไปได้ด้วยดีนะครับ ผมพูดคำนี้นะ เพราะอย่างน้อยที่สุดก็คือเมื่อมันถึงเวลาจุดๆหนึ่งนะครับผมของอ่าตัว ตัว test นะที่เกิดขึ้นนะ ตอนนี้มันอ๋อตอนนี้ขายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับผม ก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงใช้ได้พอสมควรนะครับ เอ่อเราจะได้เห็นที่ดินของมันไหมนะครับ ในอนาคตเราคงจะได้เห็นนะ เพราะว่ามันจะไม่ต้องใช้ตัว Dark หนึ่งพัน token นะครับผม ในการเริ่มต้นนะ ถ้ามองจากประสบการณ์ของผมนะครับผมในตัวเกมนี้เนี่ย มันอยู่ในเกม Starter นะครับผม แล้วก็ ไอ จี โอ ของ เดี๋ยวนะ อยู่ในเกม Starter แล้วอยู่แต่ไหนวะของเกม Starter วะ เฮ้ยช่างมันเถอะ ไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรฮะ ผมหาไม่เจอแล้ว ส่วนนั้นไม่ได้สิ่งสำคัญสำหรับตัวผมนะ สิ่งสำคัญสำหรับตัวผมก็คือ มันลงขายใน Binance แล้วนะครับผม แล้วก็อีกสองเดือนข้างหน้าจากนี้นับจากนี้นะครับผม เราก็จะได้เห็นนะ ว่าตัวเกมนี้มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็ย้ำเสมอนะว่าถ้ายังไม่ ถ้ายังไม่มี audit นะครับผม ความเสี่ยงของตัวนี้มันมีเสมอนะ นี่คือ นี่คือข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งนะครับของทุกเกมนะครับผม เดี๋ยวนะ ย้อนกลับก่อน ย้อนกลับก่อน เอ่อ Telegram Twitter อ่าฮะ โดยสรุปนะครับผม คุณสามารถเข้าไปใน Community Discord ได้นะครับผมเป็นเกม Starter นะ อย่างแรกก็คือมันมีเกมให้เราเล่นเยอะนะฮะ อย่างที่สองก็คือตัว Telegram ที่คุณเข้าไปได้นะครับ TikTok ที่คุณสามารถเข้าไปได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ ข้อมูลข่าวสารเกม Starter ถือว่าดีนะผมยอมรับนะครับข้อนี้เป็นเรื่องที่ดีฮะ เดี๋ยวนะไม่เห็นใช่ไหมใช่ถูกต้องครับเพราะหน้าจอผมล็อกไว้นะครับผมขออภัยด้วย โดยสรุปคร่าวๆนะครับผมมันสามารถเข้าไปใน Binance ได้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูอีกจุดหนึ่งก่อนผมยังไม่ได้ดูจุดนี้เลย คนถือครองเหรียญค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะในปัจจุบันนี้นะยังไม่ถึงกับเยอะมากขนาดนั้นนะครับ ราคาตอนนี้ถ้าคุณจะซื้อนะครับผม โดยที่ หนึ่งพัน นะฮะคุณจำเป็นต้องใช้เจ็ดร้อยสี่สิบดอลลาร์นะครับผมถ้าคุณรีบนะ ผมมองว่ายังมีเวลาอีกพอสมควรนะครับผมที่สามารถซื้อได้นะครับไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะเพราะว่ามูลค่าซื้อขายของมันยังไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับแล้วก็โปรเจกต์ยังไม่ออกมานะครับ ความเสี่ยงของมันนะครับชัดเจนที่สุดนะครับผมคือ มันไม่ได้แยก supply ออกมานะครับ มันไม่ได้แยก supply ออกมานะครับผมซึ่งยังไงก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นความเสี่ยงหลักของมันนะ โดยสรุปแล้วคุณอยากจะเข้าไปร่วมในสังคมของ Dark Frontier ไหมนะครับผมมองว่าตัวเกมมัน มีความน่าเล่นนะครับแต่ผม ย้ำเสมอนะถึงมันจะน่าเล่นขนาดไหนก็ตามนะมันจะเหมือนไอ้ตัวก่อนนะที่มองนะครับผมว่าเฮ้ยมันน่าเล่นจริงว่ะแต่มัน มันดันไม่สามารถที่จะ ผ่านพ้นนะครับผมข้อสำคัญได้คือ มันไม่สามารถผ่านพ้น ความโลภของเดฟได้นะครับผม อันนี้คือน่ากลัวจริงๆนะสำหรับผมมองอย่างนั้นนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมน่าจะได้ข้อสรุปสำหรับตัวนี้ไว้แล้วนะครับผมยังไงก็ตามนะครับถ้าคุณสนใจในตัว Crypto NFT นะครับผมตัว NFT เกมนะครับผมหรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในโลกคริปโตนะครับผมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมโดยกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้รับข่าวสารนะครับผมที่อย่างน้อยที่สุดก็คือเตือนคุณนะครับผมไม่ให้ซื้อเหรียญแปลกๆนะครับผมหรือเหรียญอันตรายนะครับผมอย่างน้อยก็ทำให้คุณได้ อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ อ่ะก่อนจะไปนะครับผมมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ได้นะครับผมผมจะรีบมาตอบให้นะครับผมทุกๆคำถามนะครับผมผมจะตอบให้อันไหนที่ผมไม่รู้จริงๆนะครับผมผมจะไปหาคำตอบมาให้คุณนะครับผม ซึ่งในวิธีการ ในการทำงานของผมมันจะประมาณนี้แหละครับผมแล้วก็ในวันที่ ที่ตอนแรกนะครับจะเป็นวันศุกร์นะครับผมที่ผ่านของปีก่อนนะครับพอดีว่าคุณมุ้ยท่านคุณมุ้ยเขามี ติดธุระนะครับผมเราก็ต้องเลื่อนไปนะเป็นวันที่สิบนะครับผมวันศุกร์ที่สิบนะครับก็จะได้เห็นคลิปสัมภาษณ์คุณมุ้ยออกมานะครับผมเป็นแนวคิดของ NFT นะครับผมเดี๋ยวผมจะก่อนจะ สัมภาษณ์คุณมุ้ยผมจะทำ how to NFT ให้ฟังก่อนนะครับผมว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าจะเริ่มเป็นแนวทางของนักขายศิลปะนะครับผมหรือเป็นแนวทางของ คนเขียนศิลปะนะครับผมคนคนวาดคนวาดรูปนะสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็เป็นแนวทางของคุณนะในอนาคตได้นะครับเพราะว่าโลกนี้มันเป็น global แล้วนะครับผมมันไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ